ครูขาหนูเนี่ยเป็นคนที่ไม่สวย ผมไม่หล่อ มีแฟนได้ไหม หรือไม่ได้หล่อไม่ได้สวย แต่อยากสร้างตัวตนออนไลน์แบบครูเนี่ยจะปังจะดังไหมจะทำได้หรือเปล่า เธอ beauty standard มันก็จะมีทุกๆประเทศถูกไหม ในหนังเกาหลีบอกว่าอะไรรู้ปะ พอไม่สวยคือซวยเลย ทุกคนถึงแม้ว่าบางคนจะยังติด beauty standard อยู่ ยังติดมาตรฐานความสวยความงามอยู่ แต่มันก็จะมีกลุ่มที่คิดต่างและเยอะด้วย ก็คือว่ายุคนี้มันเป็นยุคของความ unique มันเป็นยุคของความเป็นตัวของตัวเองไม่เหมือนใคร เพราะฉะนั้นเนี่ย คือคุณก็สามารถประสบความสำเร็จในชีวิตได้ ถ้าคุณเนี่ยเป็นคนที่ไม่เหมือนใคร เป็นคนที่มั่นใจตัวเองและแตกต่าง ข้อแรกเลยที่คุณจะต้องทำแล้วคุณจะมีความสุขมากขึ้น แล้วคุณจะทำทุกอย่างสำเร็จมากขึ้น คุณจะมีแฟนดี คุณจะมี รายได้ที่ดีขึ้น คุณจะมีงานที่ดีมากขึ้น นั่นก็คือหยุดเปรียบเทียบค่ะ การที่คุณเนี่ยไม่สามารถที่จะแบบมีชีวิตที่ดีได้ นักเรียนบางคนหรือว่าคนที่มาปรึกษาครูบางคนเนี่ยนะคะ เขาอยู่ในโลกของเขา ครูหนูไม่สามารถไม่ได้เจอใครอะแล้วหนูจะหาแฟนได้ไหมแล้วหนูไม่สวยด้วยเนี่ย แต่หนูแบบไม่กล้าที่จะออกไปเจอเพื่อนใหม่ๆ ไม่กล้าที่จะมีสังคมอะเพราะหนูไม่สวย คือฉันหัวจะปวด เพราะอะไรรู้ไหม ถ้าคุณยังเปรียบเทียบกับคนอื่นอยู่ มันเป็นความทุกข์มากๆ สมมติถ้าครูไปเปรียบเทียบครูกับพี่อ้ำพัชราภา อ้ำพัชราภาเธอ ฉันคงฆ่าตัวตายวันละหลายรอบถูกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ย เธอต้องหยุดเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น แล้วเธอจะมีความสุขมาก ไม่ว่าจะเรื่องใด ๆ ก็ตาม แทนที่คุณจะเอาคนที่เขาดีที่คุณชอบที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้สวยสำหรับฉัน คนนี้เก่งสำหรับฉัน คนนี้ประสบความสำเร็จสำหรับฉันเนี่ยที่ฉันแบบอยากจะเป็นเนี่ย เอามาเป็นต้นแบบในการพัฒนาตัวเอง ไม่ใช่เอามาเปรียบเทียบและกดตัวเองให้ดูด้อยค่าลง กดตัวเองให้ดูแบบว่ากลายเป็นคนต่ำเตี้ยเลี่ยดินไปเลย คุณแล้วคุณจะเป็นเหมือนเขาได้ไหม หรือคุณจะเป็นยิ่งกว่าเขาได้ไหม ถ้าใครที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้สวยคนนี้หล่อคนนี้ชีวิตดีดีคนนี้แบบว่าดีมากๆเลย คนนี้เขาดูรวยจังเลยเขาประสบความสำเร็จจังเลย อย่าไปเปรียบเทียบ อย่าไปบอกว่าโอ้โหแม่งไอ้พวกรวยกูเกลียดว่ะอะไรเงี้ยไอ้พวกคนรวยมันต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้นั่นก็เปลี่ยนเป็นการเปรียบเทียบนะเปรียบเทียบว่าตัวเราเนี่ยด้อย โดยที่เราไม่รู้ตัวนะมีคนหนึ่งที่คุณรู้จักหรอแบบชอบแบบว่าด่าคนรวย แล้วตัวเองก็ดูต่ำต้อยอยู่อย่างนั้นทุกๆวัน ดังนั้นก็ไม่ได้จนข้นแค้นอะไรเลย แต่ ชอบเห็นคนรวยเป็นคนเลว ก็ยังแบบต่ำต้อยทุกๆวัน เพราะฉะนั้นคุณต้องหยุดเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น หรือการไปกันแน่กันแหนหรือว่าการไปแบบว่าไอ้แบบอันนี้มันแบบว่าก็อย่างนั้นแหละสวยมาเพราะศัลยกรรมซีนู่นนี่นั่นอะไรแล้วแต่นั้นคือการเปรียบเทียบโดยที่คุณไม่รู้ตัวแล้วคุณก็จะทุกข์ใจโดยที่คุณเนี่ยไม่รู้ว่าคุณเองนั่นแหละเป็นคนที่เปรียบเทียบตัวเองกับเขา ใช่ เรามีความสวยในฉบับของตัวเอง เรายูนิค